สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคนแม่ปาง and น้องณลินอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะคะ ชีวิตประจำวันของครอบครัวแม่ปางล่ะค่ะเพื่อนๆที่รักหลังน้องณลินออกไปโรงเรียนเรียบร้อยนะคะแม่บ้านก็จะ take care ตัวเองทำอาหารเช้าให้ตัวเองค่ะมามามาแม่บ้านจะทำไข่แซนด์วิชนะคะ เปิดตู้เย็นหาไข่กันเลยค่ะ เดี๋ยวขอไข่ก่อนค่ะ ทำไข่แซนด์วิชค่ะ ไข่แซนด์วิชค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ ง่ายๆค่ะ อาหารเช้าค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาค่ะ อาหารเช้าค่ะวันนี้ อาหารเช้าไข่แซนด์วิชค่ะ เดี๋ยวขอตัวกินอาหารเช้าก่อนค่ะ เล่นของเล่นนี่กระจุดกระจายนะกุกกี้นะ รู้จักเก็บมั่งลูกเอ้ย ไปเอามาจากไสอีกของเล่นนะ ไปค้นมาจากไสอีกนะ ฮะ โอ้น่ะดูนู่นค่ะ ไปเอามาจากไสอีกกุกกี้ ฮะ ไปเอาลิงนั่นมาจากไส แม่เก็บไว้บ่แม่นบ่ ฮะแม่เก็บไว้บ่แม่นบ่ ของเก่ายังทันได้ซักเลย เอาของใหม่มาเล่นอีกแล้ว ดื้อนะ หลังเลิกเรียนเรียบร้อยก็จะพาน้องณลินออกไปเรียน ดนตรีเล่นไวโอลินนะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะไปตามแม่ปาง and น้องณลินไปเลยค่ะนนสองพ่อลูกออกไปกันแล้วค่ะมือตื้อๆ บรรยากาศนอกบ้านหิมะกำลังลงค่ะ ดูบรรยากาศค่ะ หนาวเย็นมาก ดูท้องฟ้าขาวมุ่นนั่นคือหิมะนะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะ กำลังลงเลยค่ะ อาจจะมองไม่เห็นค่ะ คล้ายๆน้ำแข็งร่วงลงมาก้อนเล็กๆน้อยๆพัดโปรยลงมานิดๆนะจ๊ะ เห็นบ่คะ อาจจะยังบ่เห็นนะคะ เพราะว่าแม่บ้านเห็นเพื่อนๆอาจจะบ่เห็นค่ะ
Are you? Say Merry Christmas.
Merry.
What do you have, April?
What?
New friend? New friend?
A goat. Can you put it down for me, please?
Hello. Wait. Wait, I'm making a video.
It's getting heavy and I don't think
Okay.
So one of my song, my album went international, and I've been sound.
What do you have?
A goat.
Another goat.
Hello.
Is it cute?
Yeah. I think the other one that I just held didn't want to be held.
This one likes it. It's 6 days.
สวยงามมากเลย มายามค่ำค่ะหิมะ มายามค่ำผสมกับฝนค่ะนะ น้องหมาดีใจ ดีใจได้เล่นหิมะค่ะ นั่นน่ะ ม่วนกะ นั่นน่ะ น้องหมามาทำธุระนะคะ ออกมาทำธุระค่ะ ว่าจะมาตั้งแต่ตอน4 โมง 5 โมงเย็น เพิ่งลงค่ะ บรรยากาศเช้าวันต่อมานะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ นี่คือเช้าวันใหม่ค่ะ หิมะลงหน่อยหนึ่งเมื่อคืนเนี่ย ลงไม่เยอะค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ เพื่อนๆที่รักทุกคนค่ะ น้องหมาโอ้ยชอบมากเลยเห็นไหม อากาศเช้านี่ค่ะ เมื่อคืนนี่แม่บ้านน่ะ ให้ดูลูกเห็บ ลูกเขียว ลูกหิมะค่ะ น้องหมาออกมาทำธุระค่ะ นี่หนาวมากนะคะเพื่อนๆค่ะ กลายเป็นน้ำแข็งนะคะ ต้องระวังค่ะ นั่นน่ะน้องหมาก็ชอบมากเลย ชอบมากเลยนะน้องหมาเนี่ย บรรยากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆเนาะค่ะ บรรยากาศดูหนาวเย็นแต่ว่าดูสวยงามมากเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่บ้านชอบเวลาเนี่ยค่ะขาวๆ ใบไม้ที่ร่วงหมดดูคลาสสิกดีค่ะ เตรียมอาหารให้น้องณลินนั่งกินอาหารเช้าก่อนออกไปโรงเรียนน้องหมาก็ต้องออกมาทำธุระนอกบ้านทุกๆเช้าประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ นั่นน่ะ หนาวเย็นมากนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูก้อนน้ำแข็งบนพื้นเนี่ยค่ะ หิมะลงน้อยๆเมื่อคืนเนี่ย ลงไม่เยอะ ถ้าลงเยอะคงจะสนุกกว่านี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ มารอรับน้องณลินหน้าปากซอยรถโรงเรียนมาส่งพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวณลินก็วิ่งมาแล้วค่ะ นี่มาแล้วรถเพิ่นก็จะมาจอดให้ทุกวัน หลังเลิกเรียนแล้วก็มารับตรงจุดนี้ทุกวันตอนเช้าจันทร์ถึงศุกร์เนาะค่ะบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามา support ให้แม่ปางและน้องณลินตลอดทุกๆคลิปเนาะค่ะ ไปแล้ว พาน้องณลินกลับบ้านดูค่ะ หิมะบนเขาน้อยหนึ่งเพราะว่าอยู่หมู่บ้านแม่ปางแม่บ้านอยู่บนเขาสูงนะคะ หิมะเลยละลายช้าหน่อยค่ะ บาย